สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นสมการหลักร้อยบน หลักสิบบน และหลักหน่วยบนใหม่ 1 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 ปักหลักล่างนะ10 หน่วยล่างของงวด และที่แล้วเนี่ยเดินนะคะแล้วก็ลงสมการไปให้ตั้งแต่ต้นๆแล้ว ดังนั้นถ้าใครเข้ามารับชมรับฟังแล้วมองไม่เห็นก็กรุณาย้อนไปใน คลิปวิดีโอของ หลายวันก่อนนะก่อนหน้านี้นะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์นะหลักร้อยบนใหม่นะคะ1 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 ใช้วิธีการแนวคิดดังนี้นะคะหลักร้อยบนบวกหลักสิบบน2ครั้งเท่ากับ x บวก4บวก3 2บวก2บวก2คือ2 3ครั้งเพราะฉะนั้น2 3เป็น6 6บวก4ได้10ใส่0และ0บวก3เป็น3ดังนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก388 388และ06 3มาณตำแหน่งของหลักร้อยบน ไม่ทราบเหมือนกันว่างวดที่แล้วเนี่ย มีหลักไหนสำหรับแผนกบนที่เข้าบ้างนะดิฉันไม่ได้ทบทวนดูดังนั้นดิฉันจะยกเซตมาใหม่หมดเลยนะสำหรับสูตรของงวดนี้แผนกบน ต่อไปนะคะหลักร้อยบวกหลักสิบบน2ครั้ง3บวก8ได้11 11บวก8เป็น19ใส่9 9บวก4ได้13ใส่3 3บวก3ได้6ดังนี้ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก309 309แล้วก็87ดังนั้น3มาณตำแหน่งของหลักร้อยบนต่อมา3บวก0บวก0ได้3 3บวก4ได้7 7บวก3ได้10ใส่0นะคะออก352 352และ20รู้สึกว่า3จะมาที่ตำแหน่งหลักร้อยอยู่4งวดติดนะคะถัดมานะ3บวก5บวก5ได้13 13บวก4ได้7 7 13ใส่3 3บวก4ได้7และ7บวก3ได้10ใส่0เช่นกันออก392และ06 392และ06ในงวดที่ผ่านมา3มาณตำแหน่งหลักร้อยบน1กรกฎาคมนะร้อยบนใหม่3บวก9ได้12ค่ะ12บวก9ได้21 21ใส่1 1บวก4ได้5และ5บวก3ได้8หลักร้อยดังนี้นะคะหลักร้อยบวกหลัก10บน2ครั้งเท่ากับ x บวก4บวก3มาเดี๋ยวเรามาดูที่ตำแหน่งของหลัก10บนใหม่กันต่อ10บนใหม่1กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นะ ก็จะใช้หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง บวก 6 คงที่เท่ากับ x บวก 1 บวก 2 ดังนี้ ดังนั้น 7 บวก 5 ได้ 12 นะคะ 12 บวก 6 เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 1 ได้ 9 และ 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 388 และ 06 388 และ 06 ค่ะ 8 มาณตำแหน่งของหลัก 10 บน ต่อไป 8 บวก 6 ได้ 14 14 มาบวกกับ 6 ได้ 20 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 ดังนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 309 และ 87 309 และ 87 0 มาณตำแหน่งของหลัก 10 บน ต่อไป 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 6 ได้ 22 ดิฉันใส่ 2 2 บวก 1 ได้ 3 และ 3 บวก 2 ได้ 5 ดังนี้ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 352 352 และ 20 อันนี้ก็คือเลข 5 นะคะ มาณตำแหน่งของหลัก 10 บน ถัดไป 2 บวก 0 บวก 6 ได้เท่าไหร่ ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 นะ งวดที่ผ่านมาไม่ใช่ออกตรงนี้นะคะ งวดที่ผ่านมา ออก 392 และ 06 เพราะฉะนั้น ตัวนี้ค่ะนะเลข 9 9 มาณตำแหน่งของหลัก 10 บนของงวดต่อมา ทีนี้เรามาดูนะคะ กันต่อ 1 กรกฎาคม 10 บนใหม่นะ หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 6 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 ได้ 5 และ 5 บวก 2 ได้ 7 ทบทวน 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 6 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 ได้ 5 และ 5 บวก 2 ได้ 7 อ่ะ ผ่านไปทีนี้เรามาดูตำแหน่งของหลักหน่วยบน ก่อนที่เรามาดูหลักหน่วยบนดิฉันขอดูว่า110 หน่วยบนถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมใช้หลักร้อยบนบวกหลัก10บน2ครั้งนะ แล้วก็บวกหลัก10ล่าง ไม่ใช่ขออภัย หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน2ครั้ง บวกหลัก10ล่างค่ะ แล้วก็เท่ากับ x บวก3บวก1เริ่มเลยนะคะ2บวก7เป็น9 9บวก7ได้16 16บวก8ได้24ใส่4 4บวก3ได้7และ7บวก1ได้8ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก388และ06ดังนั้น8มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบน ต่อไป3บวก8ได้11 11บวก8เป็น19 19บวก0ก็ได้9นั่นแหละ9บวก3ได้ ได้ 12 ใส่ 2 และ 2 บวก 1 ได้ 3 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 309 และ 87 นะ เลข 9 มาณตำแหน่งของหลักหน่วยบน ถัดไป 3 บวก 9 ได้ 12 12 บวก 9 ได้ 21 21 บวก 8 เป็น 29 ใส่ 9 9 บวก 3 ได้ 12 ใส่ 2 และ 2 บวก 1 ได้ 3 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 352 352 และ 20 2 มาณตำแหน่งของหลัก หน่วยบน หน่วยบนใหม่ 1 กรกฎาคม 100 บวกหน่วยบน 2 ครั้งบวกหลัก 10 ล่าง 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 1 ได้ 3 ดังนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออก 392 392 และ 06 อันนี้เลข 2 มาณตำแหน่งของหลักหน่วยบนทีนี้เรามาดูกันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 3 บวก 2 ได้ 5 ค่ะ 5 บวก 2 ก็ได้ 7 นะ ใส่ 7 7 บวก 3 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 นะ อันนี้คือผลลัพธ์ของหลักหน่วยบนใหม่ หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน 2 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่าง เนื่องจาก 10 ล่างเป็น 0 เราเลยไม่ได้บวกนะคะ 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 ใส่ 7 7 บวก 3 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 ครบแล้ว 110 หน่วยบน ถ้าหากดูไม่ทันก็ย้อนไปดูนะคะ ตั้งแต่เรียงตั้งแต่ 110 หน่วยนะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง โชคดีแล้วก็มีความสุขในทุกวันแล้วก็ทุกค่ำคืนนะ หากแม้นว่าผิดพลาดประการใดนะ ก็ขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ